สวัสดีครับ เพื่อนๆ วันนี้ จะมา ห่อมะม่วงครับผม มะม่วงกิมหง สายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ลูกใหญ่ครับ อันนี้กิ่งมันติดดินแล้วมันหนักลูก ก็น้ำหนักเยอะอยู่ ลูกหนึ่งก็มาตรฐานก็1 กิโลขึ้นไปครับลูกที่สุกพร้อมทาน สูงสุดก็ที่นี่เคยชั่งไว้ก็อยู่ที่ กิโลครึ่งครับต่อลูก ก็จริงๆมันติดลูกมาตั้งนานแล้วครับแต่ว่า รอให้มัน ร่วงไปซะก่อนให้ลูกที่ไม่แข็งแรงร่วงไปก่อนครับ ให้เหลือลูกที่มันขั้วเหนียวติด ถึงจะมาห่ออีกทีนึงครับ แต่ก็ยังไม่มีแมลงมารบกวนนะแมลงวันทองยังไม่เจาะ ถ้าลูกที่ไม่สมบูรณ์ถ้าเจอตรงนี้ก็แม้ว่าจะยังไม่หล่นแต่ก็จะไม่ห่อนะเพราะมันจะ เสียเวลาเปล่า เราห่อไปสักพักก็จะร่วงอยู่ดี ก็จะเลือกแต่ลูกที่มัน สมบูรณ์สวยๆใหญ่ๆคิดว่ามัน น่าจะ สุกแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยก็จะห่อไว้ เดือนเมษากลางจะกลางเดือนแล้ว น่าจะ อีกเดือนหนึ่งนะครับ ทีแรกคิดว่าปลายเดือนเมษาน่าจะสุกแต่ว่า คิดว่าน่าจะ ไกลกว่านั้น เพราะว่า นี่อยู่ประมาณ6 ขีด 7 ขีดอยู่ครับ ยังไม่แก่จัด ยังไม่รู้สึกว่ามันแก่เลย มันยังอ่อนๆอยู่ ที่ร่วงไปก็ประมาณ2ส่วนแล้วครับเหลือนับเป็น3ส่วนนี่ไปแล้ว2ส่วน เหลืออยู่แค่ ส่วนนี้ส่วนเดียวก็นี้ก็จะค้ำขึ้นอีกหน่อยให้มัน ไม่ติดพื้นมากนะครับ นี่ก็ เกือบติดดินแล้ว นะครับลูกหนึ่งพอยกขึ้นนี่กิ่งนี่ เบาขึ้นเลยถ้า2ลูกก็ นะครับ แต่ถ้าปล่อยลงก็ น้ำหนักเยอะมากครับ นี่ก็ห่อไปแล้ว เยอะอยู่ครับ ลำต้นก็ห่อเยอะ ก็เลือกลูกที่ บางส่วนก็ยังครับ นี่ก็โตนี่ต้องห่อแล้วครับเนี่ย นี่ดักแมลงวันทองไว้ ครับห่อไว้ ไปดูต้นที่ยังไม่ได้ห่อ ว่าลูกโตขนาดไหนอันนี้ก็ หลบอยู่ยังไม่ได้ห่อครับ แอบอยู่ มันอยู่ในใบมองไม่เห็น อันนี้เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งลูกเล็กอันนี้ไม่เป็นไรว่างั้น สายพันธุ์นี้มันไม่น่า แมงวันทองไม่รบกวนเท่าไหร่ แต่นี้คือเนี่ย กิมหงครับลูกใหญ่ ดูขนาดนะครับ ดูจากกิ่งครับถ้ายกขึ้นนี่ กิ่งนี่แบบตั้ง ยอดแทบจะตั้งขึ้นทันทีอะ แต่พอปล่อยลงนี่ โอ้โห ดึงน้ำหนักลงเยอะมาก นี่ครับ นี่ก็ใหญ่ นี่ก็ดึง น้ำหนักลงไปเยอะ นี่ก็จะติดพื้นแล้วครับโอ้หนักมากครับแต่ละลูก น่าจะ8ขีด9ขีดแต่อย่างลูกเนี้ยไม่สมบูรณ์ครับ เดี๋ยวก็ไม่นานก็จะหลุด ไม่สมบูรณ์ มี1 2 3ต้นนี้ต้นที่3กิมหงเหมือนกัน ก็มีเสียหายอยู่ แตกอันนี้ไม่สวยอ๋อแตก ต้องเอาออก ตัวนี้จะไม่แทบไม่ติดลูกครับบางๆ นะครับ มีอยู่บ้าง ไม่เยอะ อีกต้นหนึ่ง นี่ก็ มะม่วง มันมีหลายสายพันธุ์นะครับ แต่จะเน้นที่ว่า ลูกใหญ่แล้วก็หวาน ที่แมลงรบกวน ก็จะห่อไว้ เดี๋ยวต้องมาห่อต้นนี้อีก ครับ มันก็จะเห็นชัดเพราะต้นนี้มันต้นไม่ใหญ่มาก ใบไม่หนาด้วยแล้วก็มีลูกชัดเจน ก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงครับว่าตอนที่มันสุก จะไซส์ไหน ผลที่สุกมันจะได้ไซส์กี่โล จะมาชั่งดูกันที่นี่เลยว่า ลูกที่สุกของมะม่วงสายพันธุ์นี้ จะน้ำหนักกี่กิโลครับผม ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับ